ครับ
16
วันนี้
15
แอดก็จะมี
ครับทั้งล่างทั้งบนบอกเขา
ตัวเลขความ พ่อ
คุณเอาเจ้าบอกอยู่ได้หาบอกผู้อื่น
ของคุณตาน้อยจากทางยโส
เอาโตแล้ว
มาฝาก FC นะครับ ก็ฝาก
มันเป็นยังไงหรอโตเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทรัพย์เทวดานะครับ
นี่มันบ่ทันห่อนปนเนาะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ในบ้านไหนดอกมันสิฮอด เดือนงวดนานนี่บ่
และกดแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้แอดก็จะมาสัมภาษณ์คุณตาน้อยนะครับสำหรับเล่าความฝันให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวเลขตัวไหนเดี๋ยวฟังจากคุณตาน้อยได้เลยนะครับ
มาได้บ่
สวัสดีครับคุณตาครับ
มาจังไดต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ คุณตา มีตัวเลขอิหยังมาฝาก FC เบาให้เพิ่นฟังเบิ่งกันนะท่านเนาะ
บ่มีตัวเลขดอกแม่ฝันว่า เมื่อคืนนี่ไปเลี้ยงควายอยู่นา ควายอยู่นามันเลี้ยงควายเลี้ยงไปเลี้ยงมา ด้านนี้อีจันมันไปเอาควายไปเลี้ยงนำ บ้า ควายสองตัวนี่มันคือทอกันดีแต่นอตัวว่า
งามคู
พอกันทอกันเขา คงคือกัน ตัวว่าของตนใหญ่ บานะควายมันไม่เฮี้ยงเจ้าของ ของเจ้าของแต่ทอกันควายแม่
งามคู
บ้านนี้
มันติดเลขออกเป็นคูบอกพอ
มันอีหยังเนาะ เจ้าของไปบ่ายอีหยังอยู่น้ำกล้วยบ่ก็เลยสิไปล้างมือ มันเป็นสร้างหน้าเก่าสร้างอยู่เก่าอยู่หน้า สร้างม่นๆเด้ มันเอาผ้ามาแช่เต็มไม่สร้าง
ความปิดไป
เจ้า มันคือเป็นศูนย์เพิ่มมนอต่างสันตัวเจ้าของคิดว่า เดี๋ยวนี้คิดว่า
มี
สิสี่เอารถได้440เดี๋ยวนี้ คิดว่า
สี่สี่
440
เลขอีหยังพ่อ
เมื่อเลขผุนแล้วเมื่อวันที่1ผุนแล้วล่ะ
อ๋อวันที่หนึ่งวันที่1 กุมภาพันธ์เนาะพ่อเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตอนเลย
คิดว่า คันมัน 440 กับ 441
หาไปได้ครับสี่สี่
อีหยังก็เลขอีหยังก็ว่าหัน ตัวใดแน่ก็ว่าหัน
440
440
กับ441คันหามันเป็น
4
บ่เป็นกับซื้อๆได้บาทบ่เว้าซื่อๆเด้
440 และ 41บอกตา
ไหนก็วันที่ 1วันที่1สิมาพุ่น
440กับ41
วันที่หนึ่งคือ
วันที่ 1 40กับ41
อ๋อวันที่ 1
2ตัว
อ๋อ40กับ41ครับ40กับ41นะครับท่านผู้ชมวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ
ฝันถือดีอยู่เด้ ว่าหันกับ ฝันเกี่ยวเฮือนหลานอยู่เฮือนใกล้ๆเบกบ้านเด็กที่มัน96ตัวมันไปอยู่ตารางเฮือนมัน
อ๋อ เลขมันต้องลดลง
มันลงมาเจ้าของปัญหาว่าเลข
95
เลขมันน่ะมันเป็นเลขลางพุ่นน่ะพุ่นคุกขึ้นใหญ่หลายไปมันบ่
แม่นครับ
ว่างใส่มันละลงมา10 96มันเป็น95
นั่น
5เลขออกแล้วยังก็สว่างปานหยังเอาโลดเอาล่ะ
นี่ละ
ฝันแต่มือเลขออกหมดได้นี่
ครับมันต้องมือจังซี่แหละ
อันนี้ก็ฝันแต่มื้อขึ้นบ้านนี่แหละ90เดียวนี่90เด้
90
ฝันมื้อขึ้นบ้านนี่ 90
คือสิตรงกับไอ้เลขซองแท้
จังว่าว่าอยู่เนี่ยมันคือ90มันน้ำกันแต่นอว่า
บ่แม่นสิเป็นเลขมงคล
90
อยู่นี่บ่ครับ
มาว่าใส่หู
เราก็
มาเว้าใส่หูเสียงผู้ปูได้เดียวนี่
เสียงปูติ
เสียงปูบ่ครับ
90ว่าซั่น
มือแรกนี่
แล้วว่าความเดียวเดียวคือว่าจังสี่เก้าว่าหัน95สิมาว่า90อีกแต่ว่าตัวก็เถียงเจ้าของซั่นได้บาน
90นี่
90ได้บาน
รวมมาเลขรวมเลขเป็น 90เลขตัวเดียว
ครับ
เป็นเสียงคล้ายๆปู่ดำบ่
เสียงหลวงปู่ผู้เพิ่นไปว่าชั่วก่อนน่ะเพิ่นบ่บอกกัน40แต่เข้าพุ่นเพิ่นมาซ้ำได้ผมว่า30 40ตัวนั้น ผมได้มาซื้อเลขห้าน้อยมันยับขึ้นไปอีก
เดียวกันนี่บัด
เพิ่นไปซื้อแต่5 โมงแม่นบ่ล่ะ มันไปออก2 ทุ่มว่าเขาว่าเลขออก40โอ้ยกูจะเต็นไตเอาได้ตัวว่าแต่กูซื้อถึงแล้วมันก็ไปอย่างนั้น ยังว่าบ่อยากซื้อเลขอันนี้ มันง่ายไปนั่นนะ
บัด
ย้ายบ่ได้
บัดที่นี่
เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ย้ายแล้ว
คือว่าพี่น้องถือน้ำหลายแท้ไผถือเนี่ย
ว่างันบ่
งวด15นี่ละ
โอ้ย
95นี่
บ่ถือแต่คนแค่หัวถือหมด
ถูกว่า
ผมเหมือนคนมันบ่ถือกันนะ
งวดนี้ติ
แค่หัวถือหมด
ปูไปบอกที่คือเก่า
ไปบอกเก่านี่แล้วกับเอาซ่องไปเขาก็บอกเขาแล้วเนาะ
นั่น
516 14เขาก็คนเขาก็ยับขึ้นเอาที่ละเนาะ แค่หัวโตก็คน เขาหัวใสก็โตง่ายจะไป
516บ่ตาเพิ่นได้บอก
516บาท
516กับ
บาทก็14
กับ14
ม่วนพอเอ็ดเอาไปนี่1474เท่านั้น
516ก็ซ้ำได้บนรางซ้ำได้อันสองเด้งหุ่นต้นนี่
ไว้มันก็แม่นละเนาะมัน
เพราะว่า
บ่สิ
เพราะว่า6เลข9 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
โอ้ยหกกับ
มันถือทั้งล่างทั้งบนเด้นี่กันผู้ใส่หัวแม่นบ่
เราได้มือเรา
เฮาบ่ใส่หัวใส่แต่ขาเนาะ
แม่
ย่างไปก็มีแต่ขาแม่นบ่บ่ใส่หัว
แม่น
เฮ็ดจังไดมันยังใส่หัวได้ล่ะบาย
นั่นแหละ
บัด
ก็ต้องใส่เด้บัดนี้
มันใจส่ำใดบอกพี่น้องเขาเนี่ยงวด90นี่
ผมว่าตัว90กับ40นี่
บ่งวดเนี่ยงวด90นี่เป็นเสียงจังได
90บ่แม่น
งวดนี้ละงวดที่
นั่นล่ะ เสียงว่า90บ่นอนอยู่ในเพิ่นสิลุกก็ได้ อยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่ดงบ่ได้
แต่ว่าบ่ต้องออกมื้อนี้
จักแล้วล่ะ
มื้อนี้
เอามื้อนี้ก็เอามื้อนี้แหละเมื่อ
เอามื้อนี้เลยเด้อ
สิไปลอง
คุณตาบอกว่า
เอาน้อย
90 อาจจะเป็นตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับผมสำหรับ 90 นะครับ
90มัน
แม่นครับ
แต่ 440ก็เก็บไว้เป็นวันที่ 1นะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
ใส่ไปเลย100
อืม
เห็นดีน้ำเห็นดีน้ำ
ห้าน้อย
เห็นดีน้ำอยู่เห็นดีน้ำอยู่
คันแม่นเล่ามันจะมันนั่นเนาะ
อีกตัวเนาะ
วันหยังล่ะ
มื้อนี้วันพุธครับ วันพุธ
บ่แม่นเล่าบ่
เราก็มาครับ เราก็มีมื้อนี้เราก็มีเห็นบ่แอด
วันพุธป่ะ
วันพุธเด้อมื้อนี้
วันพุธบ่มี
บ่แม่นวันพฤหัสกับวันหยัง
มีอยู่เล่าแต่มันเล่า VIP 3 ทุ่มกว่า
โอ้
ซื้อน้อยให้มันเกือบ3รอบซื้อเอาเกือบ3รอบผมซื้อถึง3รอบเลย
เนาะ
แม่นครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตัวละ20 บาทก็ซื้อเนาะ
แม่น
หามันแม่นหาบ่แม่นก็ได้
ถ้าใคร
ลองเบิ่ง
รู้ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
มา
เผื่อคนเข้ามาดูทีหลังก็จะได้รู้นะครับเผื่อ
ไปปุ๊บ
เป็นโชคลาภให้นะเป็นตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้ 9009 นะครับผม หรือจะเป็น 0660 นะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ
ห่วยลง90มันขึ้นบ้านคือ
หวยรัฐบาลก็คุณตาก็ได้ฝันเห็น
มื้อนี้เนี่ย
51 516นะครับ ถ้า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ท่านผู้ชม
หมุนตัวเนาะซื้อเลขไปซื้อตัวเดียวเกิดอยู่
โอ้ยมันออกแล้วจังอ่านได้
แต่ตาถือหนึ่งหามันบ่เนี่ยได้หนึ่งหายื่นบ่
เออถือแล้วบ่ได้เงิน
อ๋อ
<laughs> ว่าสิซื้อ
ว่าสิ
ว่าสิซื้อแล้วบักขายมันบ่เขียนให้ที่
อ๋อคนขายบ่เขียนให้
คนขายบ่เขียนให้
โอ้
เจ้าของก็ถือใจซื้อก็ว่ามันได้ครับโลกว่าเลขออก15ได้พอ
100ก็
เพื่อบินหาเงินหาบินเงินอยู่ไสบุมันบ่มีเท่าแล้วมีแต่74 14ตัวซื้อหลายนะ300คูณ300 14
โอ้
74 37บานก็237 437 457เป็นเสร็จแล้วล่ะสามตัว มันเงิน3,000กว่าบาท
โอ้
โอ้ยคือว่าได้ซื้อนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ยังอยากจะซื้อไม่อยู่จักสิไปได้ใช้หรือว่าเงิน
ได้แท้ละคุณตา
ได้มื้อนี้
ได้อดมาฟังเลยแท้แล้ว
ปูต้องไปบอกอีกแท้แน่นอนละ
มานี่ต้อง
ขันมายามใดได้รถ
ครับ กลับไปเนี่ยได้ฝันเลย
แต่ว่า ที่มาอยู่จนเพิ่นแล้วหมดพุ่นเด้
โอ้
บุญแล้วเนาะ
เพิ่นแล้วหมดแล้วก็สิมาอีกอยู่
เฮ็ดนำกันตัวเนาะเฮ็ดบุญแม่
เพราะว่า เพิ่นบ่อยู่ไกลนะ
ครับ
พุ่นพิษณุโลกสุโขทัยพุ่นผมก็ไปนะ
ครับแห่ง
ไปหมด
เออ
แต่ว่าบ่คือหม่องนี้บ่ แน่นอนดี
มาจากไหนบอก
ถ้ามีรถมาคุณตากับมา
โอ้รถมีอยู่นี่มีนี่แล้ว
ได้เนาะ
นี่แล้ว
รถจอดอยู่นี่
พ่อสมศักดิ์ว่าพามากกับมาพอได้เดียว
กันหมู่ฟ้ามา มันอดบ่ฟังดอกสมศักดิ์
เออ
หลานได้ หลานคักๆนี่ได้บ่แม่นหลานนั่นเด้
ไอ้
จังว่าไปไสก็ไปน้ำกันบัดปีที่ศาสตร์
ก็สรุปคืองวดนี้ก็มีพี่มีน้องได้อยู่เนาะคือกันปะไปอยู่ก็ว่าบ่ถึงติดเข้มงวดที่
นี่ บ่ถือใจจังว่าคนบ่
มีถือแต่ยิ่งหวกแต่ว่าคนบ่ถือ
ถือ
เออ ยิ่งหวกนี่ถือ
แค่หัวถือมัด
อืม
คนบ่ถือ
คนบ่ถือว่ะ
เออบ่ถึงติดเข้มงวด
มีอีจ่ายก็300อีเหียนก็300 ผู้ใหญ่บ้าน
พ่น
เพื่อน
300ใครอีกแน่อะไรไป มีแต่เขาซื้อสามหมด
ผู้ใหญ่บ้านก็ถือ
เออ
ผู้ใหญ่บ้านก็ถือติ
ผู้ใหญ่บ้านก็ซื้อเมียเล่าดอก
นี่แหละบอกว่า
เลขไปจากพ่อผู้เดียว
แต่นี่ละ
เมื่อมาหาปู่ดำแมันบ่ปู่ดำบอก6
แม่น
5 1 5 1 6กันบ่
516
เอ้าก็ต้องบอก
เออ
ไอ้สามตัวตัวนี้6กับ6กับ9ตัวเดียวกันอยู่นี่ก็บอกซะได้
แมน
ก็เว้าอยู่เด้หูจัก
เขาทั้งล่าง
ก็ซ้ำได้สอง
ว่าอยู่
ทั้งบนเลย
เด้ง
สองเด้งเลยน่ะ
สองเด้งแล้ว
คันอยู่จังซี่หูจักอยู่เด้จักว่าอยู่เด้
อืม
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อเพิ่นว่าซั่นเด้
6 กับ9ตัวเดียวกันอยู่นี่
บ้านหาซื้อแต่มืดปานกำตา
ปันวันนี้ไปฮอดบ้าน เออ
โอ้ยมันปึกหาย หาเว้าแนวอื่นมาบ่คือของคักแต่ว่า
<laughs>
มันหาโง่มาซะตัวนี้มืด
เออ
บ่จักปันจักแปรเลยว่าจังได๋ซื้อจังนั้น
แต่เขาว่านี่โล่งเลย
เสียดายเนาะบ่ได้โทรไปถามตาเนาะความฝันเนาะโอ้คุณตาก็บ่
เออก็ไปถามได้
จริงกริ้งมาบอกอย่างน้อยแน่เนาะ
เมื่อ เพิ่นได้ค่อยบอกไปเรื่อยอยู่ดอก เท่านึง หมู่เกิด รุ่นพอปีหนึ่ง
ครับ
เราได้ 85เราฝันเจียวเฮือน
ไล่สดบ่ครับ สด
พ่อน่ะอ่อนเด้อว่าซั่นแล้วว่า เรียกว่าเราตัวใดล่ะ95ว่าซั่น
โอ้
อืม
ผู้นั้นเราเคยฝันคิวเด้
อืม
ฝันว่าได้ถือวันนั้น ผู้เฮือนด้วยใกล้กันนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
พ่อใหญ่เงาซื้อเหรียญเหล้าพ่อใหญ่นั่นอีประเสริฐซื้ออี งวดนี้จักเราสิฝันอย่างใดแต่ว่าเลขออกแล้วสองมือแล้วฝันโลดเด้
อืม
แม่นโลดนั่นก็ได้ เจ้าของกับเลขออกมากับฝันโลดสองมือฝันโลดเด้
อืม
บาดพุ่นมามือเลขที่ออกมันแล้วจะฝันอีกบาด กันโตที่แม่นแม่นแท้ๆ
อืม ตัวที่แม่นแท้เลยเนาะ
มันมือเลขที่ออกเพราะฉะนั้น
บัดนี้ คือว่าปู่ไปบอกพ่อใหญ่สมศักดิ์สี่ตัวบ่ได้
นั่นละเพิ่นนั่นละไปบอกย่ำก่อนที่แจ้งนั่น
บอกมีตัวใดแน่15นำบ่บอก
15ตัวหนึ่งอีหยังแน่ล่ะเพิ่นไล่ไปว่างั้น
โอ้
ผมก็จื้อบ่ได้
เพิ่นถูกบ่พี่น้องเพิ่น
บ่ถูก
เพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นบ่ซื้อ
บ่ถูก
เพิ่นบ่ซื้อ
ไปซื้อ14กับ 74
เพิ่น ปู่บอก15แต่ไปซื้อ14
มันเป็นอย่างจึงเป็น
เราบ่ถือ
บ่ได้ อีลูกสาวก็บ่ได้อีตาลอีเมียมันอยู่นี่บางหันก็บ่ได้ บ้านนั้นก็ลูกเขยกับฝันว่ามัน เล็กน้อยซุ่มเก่านั่น
หมู่เก่าติ
เออ ไปว่า1415แล้วก็หนีว่าซั่นชุดก้อนนั่น
เสียดายเนาะอาจารย์เนาะ
303
เพี้ยนพอยีศักดิ์อยู่ประจำเลย
แต่เราก็บ่ได้บอกผู้ใดคือเก่าอันบ่ตา
บ่ <laughs> ผมก็บ่มาบอกเลย เพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นก็เสืออยู่ ก็บ่ซื้อ เพิ่นก็เชื่อมันของเพิ่น14ที่ล่ะ ตัวที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นบอกญานี่ญาไปบอก14นั่นบ่ล่ะ14 74
เติม
มันตัวนั้นแล้วล่ะ ห่วยผมก็ใส่ตัวนั้นแล้วหลาย เอาแม่งหาคูณหาบ่เพิ่นว่าพันคูณพัน ไป
คือบ่พันคูณพัน
บ่พันจังไดไปเชียงเมืองมันคือบ่ฝันมาจังได มันฝันดีอยู่หั้นบ่ดี บาดนี้ มันนี่ตัวนี้ล่ะ
ตัวใด
ตัว40 41นี่แหล้ว เดี๋ยวนี้
มั่นใจบ่
เออสามตัวนี่ซื้อแม่น440นี่ ก็เฮี้ยงกันยืนสองตัวทอกันทอกันนะ เจ้าของก็ไปซองเมืองสั่ง สั่งมันก็ม่นๆกันศูนย์กับ40โลดกับ90สองตัวเนี่ย
จังไดก็ต้องมีศูนย์
ว่ามันตรงกันกับของพญศักดิ์ปานนี้มีแท้แน่นอน
ครับ
เลขอันนั้นมันตรงกันนี่เดี๋ยวเก็บ
คันบ่90กับ40เลขสองตัวนี้ จักผู้ใดล่ะที่เป็นผู้ใด
เอามือแรงนี่ล่ะเนาะเลขมือแรงมันบ่
จัก <laughs> มื้อแลงก็ซื้อลองมาอยู่ 90อันตัวเดียวหนึง
นี่ต้องลองเลย 90 40ไปซื้อ
40นี่สิบ่ซื้อดอกบ่ทันซื้อเลขวันที่หนึ่งสิซื้อ
ยางรถอันนี้
40นี่
ยางรถ
เดี๋ยวถ้า90มันบ่ตา
ตัว90นี่
มื้อนี้เห็นบ่
แรงนี่
มื้อแลงนี่เนาะเลขมงคลมื้อแลงเนาะคุณตาเนาะ
พันครับ
40นี่
เพื่อน
ของพ่อติ
ของว่าอันนั้นคันของผมคันหมด7700
อันมันแบบฝัน
700
รำไรเด้ มันฝันแล้วเทื่อเดียวก็แล้วเลยไปโลดพุ่น
ตัวนี้ยาง4เซนครับ
มื้อแรกที่ออก
2เซน
สิฝันอีกคันหามันสิบอกคันบ่ว่ากันแล้วเลยอยู่เลยนะ มันไปเคยเป็นจังซั่น แต่เดียวนี้ว่าแต่อ้วนหน้ามาทั้งที่ว่ามานี่
ฝันโลด
มันฝันก่อนโลดน่ะหน้าเดียว
ฝันก่อนเลยเห็นบ่ตา
บ่จังได๋ก็แม่นแต่แท้ๆแหละคิดว่านอนหูเมื่อขึ้น นอนอยู่บ้านหลัง
จังไดก็ได้มานี่
ใหม่ๆมาแท้ๆล่ะนี่บ่แล้วบ่ว่าบ่มาบ่แล้ว
จังไดก็ได้มาได้แท้
ต้องมาจนแล้ว
สาธุ
เออ
สาธุสาธุ
แม่อยู่ดีมีแฮงอย่าสิเป็นหยัง
ให้ตาถือหลายๆเนาะ
ห้วยห้วย
สิมาก็มา
คันมัน
คือผมนี่
ผมบ่อยากซื้อหน่อยนะมัน
เออ
มันนั่นพ่อว่า
ตาเราถือหลายๆได้
มันได้เทื่อเดียวพ่อโลด
ตุ่มใส่ได้เนาะ
เอาใส่จัก3ตัวจัก 3,000 นี่เนาะ เงินล้านกว่านี่
ดีตัว
ห่วยก็ดีแล้วกล้าซื้อดีเด้ กับคันมีเงิน ซุมื้อนี้มันเบิดหรอกเงิน
นี่ล่ะเงินมันบ่มีล่ะบ่ซั่นมันก็ได้หลายอยู่
ไปซื้อ
เที่ยวใดเที่ยวนั้น
มันใกล้บ่ล่ะมาแต่นครนายก ไปเอา
แห่งไกลตัว
ไปกับเพิ่นให้เลขอยู่เด้ส่วนนั้นไปนครนายก เมื่อไปที่แรกเมื่อวันที่7
ยังบ่เห็น
ไปแบบเพิ่นละเขียนใส่กกไม้ไว้98
ครับ
นาอ่อนเพิ่นว่า พ่อลุงบ่แม่นแม่นแล้วบ่98แม่นจังได๋บ่ทันใกล้มือตัวเพิ่นไปเถียงเขาน่ะนะ บ้านนี่ก็ได้กลับรถกลับมาอีกได้หมอไปไว้อีกได้บ้าน เมื่อวันที่30จังไปบ้าน
ไปได้ตัวใดบัด
ไปนครนายกก็ไปได้477ตัวเทิงแม่นบ่ล่ะ98ไปขีดไว้เขียนไว้ตาราง มาหาวาเลขล่างแต่แล้วละบาด98
มันไปออกบน
ห่วยฟาดใจกับมาซื้ออยู่นำแม่เจียวบัดอยู่อำเภอหนองฮีนี่ ตัวละ 3,000 477 98มาซื้อเฮ็ดลาง ฟาดใจมันออก498อันเลข2ตัวเท่านั้นสิกล้าซื้อก็บ่กล้าแม่นบ่
ก็มาซื้อ
มันก็ปึกหายแต่ว่า
จังหวะ
โอ้ย บ่พอไก่นี่นครนายกกับยโสเนาะโอ้ย
พูดนี้ภาคตะวันออก
อำเภอบ้านนา ก็สิไปยังท่าน
แปลกรุงเทพพุ่นตัวน่ะ
พ่อใหญ่จานสมบูรณ์เราไปซอยงาน หลานน้องไผ่เราตายเมียบักลี่อยู่นครนายก เรากลับมาเติมน้ำมันรถอยู่หั่น ผู้เติมน้ำมันรถว่า อันตาได้เลขมาบ่มาแต่พุ่น บ่ว่าท่านถ้าผู้อยู่ทั้งรถว่า คันบ่ได้สิบอกว่าท่านอยู่หั่นเพิ่นบอกถือจักเขาได้งวดแล้วเด้ อยู่พ้นทงหน้า อยู่อำเภอบ้านนา อยู่อำเภอบ้านนา เป็นทงหน้าเด้ทงหน้ากว้าง น้ำเต็มที่น้ำฝนเนาะน้ำเสียหน้าเลยเดือน6แล้วไป
เพราะแถวนั้นน้ำมันบ่เคยไหลไป
สำหรับความฝันของพ่อของคุณตาน้อยนะครับที่ฝันได้90ก็ตรงกับยอดรวม ของ ยอดพระป่าของวันนี้นะครับที่ได้มาถวายพระอาจารย์นะครับ
นั่นละ
สำหรับความฝัน90เป็นตัวเลขมงคลวันนี้นะครับก็ตรงกันกับ ยอดรวมนะครับยอดพระป่าที่มารวมกัน3สายนะครับ ได้
กับออกถึง
5,009 บาทนะครับ
ไปรถ
วันนี้ก็ตรงกับความฝันของ
แต่มันบ่ได้
คุณตาน้อยนะครับ
ไปได้อยู่เลยแต่ว่ามัน
แต่440นี้
ไปน้ำคน
ก็เผื่อไว้นะครับแต่คุณตาบอกว่า440นี้จะเป็นวันของวันที่
หมู่ไปน้ำกันก็บ่ ไปเอา
ไปบางคนก็ดวงบ่ถือปานใด
1 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
มันเป็นจังซี่ม่วนข่อยว่า
440 นะครับ
ก็เลย
มันเป็นน้ำคน
แต่ไม่แน่
รับไป
ไปเอา
90อาจจะไป
นี่ไปเอาทำจอยอยู่อำเภอเสน
1 กุมภาพันธ์ก็อาจเป็นไปได้นะครับสำหรับความฝันของ
ไปเอาน้ำปูผาแดงอยู่
เกษตรภูมิ
คุณตาน้อยนะครับ
พอทำจอย อยู่อำเภออยู่บ้าน
เป็น ท่านคุณตาอีกท่านหนึ่งที่ฝัน
น้องจอก
บ้านน้องจอกบ้านน้อง
แม่นนะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว
ฝากมันน้องพักตบไปหัน
นะครับก็ฝันได้516นะครับท่านผู้ชม
ที่ว่าทำจอยมันเป็นชื่อเล่าจะมันทำดีๆชื่อละวานไหน
ถ้า 6กลับตัวเป็น 9 ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ
โอ้กินอีหมีมันสมได้ เดี๋ยวตุ่ม ดอกนึง
แล้วคุณตาก็ได้ไปบอกบุญนะครับไปแจกซองแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวบัดนี้
ก็ไปบอกโชค
ข้าน้อยกันหมดเลย
เป็นไปใส่ละเดือน
ให้กับญาติ
ก็จะให้
เป็นเฝ้าเมื่อรับหลานเพิ่น
พี่น้องนะครับก็ถูกกันหลายท่านหลายคนนะครับก็ได้ร่วมบุญมา ในครั้งนี้นะครับผม
จังได้ปูก็จะไปบอกอยู่หรอก
เอามา
ไปบอกแต่แท้ละงวดนี้ละ
เดี๋ยวมาตามต่อในวันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะโทรไป ถามคุณตานะครับเดี๋ยวจะโทรไปถามคุณตาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอติดตามกันไว้นะครับท่านผู้ชม
โอ้เพื่อนเงินอันนี้อยู่
ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็
อำเภอ ท่านบ่ายก็สร้างข่อยก็ไปเฮ็ดแล้วนะ
นะ
ของข่อยมันมีสร้างสามหัว
แอดก็จะมาสรุปตัวเลขนะครับ
ต้น
สำหรับ
สร้างหัวโล้น
จานมานี่
ยอด
เมื่อ
กินน้ำสำราญหรอก
ที่แรกเอาสร้างสามหัวไปเฮ็ดหัวแหลมนะ
มานี่เร็ว
มันได้ 96
แม่ สมหมาย
งามไม่งามเลย แต่ว่า
มานี่ที่บอกกันนึง
เพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นหยอดเทียน หยอดเทียนลงใส่จานนี่ให้มันเป็นตัวเลขนะ
ครับ
เลข96
เดี๋ยวกูที่พาไม่ออกไปขอ
เดี๋ยว
มันไปเอาน้ำกันกันว่า
เสียงเลขของห้าน้อยมาแล้ว
ยังมาในว่างเลย
เลขเก้ากับเลขหกมันดับ
ยังมาในดับ
ต้องได้ตัดออกไปตัวเสียง
มันผ่าน
ยังมาในตัดมันไล่สวนมันตัดมาได้
เป็นบอกว่ากันซื้อหน้าคนมันซื้อ50 บาท
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันดับแต่สร้างมันก็เพราะว่ากูสิซื้อเอาค่าน้ำมันรถเพิ่น50
เอาอันนี้ ลงกันนะ
บาท96
ได้อยู่แล้วพ่อได้อยู่แล้ว
สำหรับ ยอดนะครับ ยอดที่มาร่วมถวายสามสายนะครับวันนี้นะยอด3สายวันนี้นะครับ ที่มาจาก คุณพ่อสมทางยโสนะครับท่านผู้ชม ยอด จากพ่อสมศักดิ์ก็ 7,190 บาทนะครับ แล้วก็ ยอด นะครับจากคุณพ่อต้อยนะครับพี่ต้อยนะครับจากทางจังหารนะครับ ก็รวมมาเป็น 4,090 บาทนะครับจากสายจังหารนะครับ แล้วก็ มาจากสายคุณแม่หมายนะครับทางวาปีนะครับ ก็ยอดทั้งหมดก็ 3,729 บาทนะครับสายวาปี รวมกันแล้วสำหรับวันนี้ก็ได้ 15,009 บาทนะครับ ท่านผู้ชม 15,009 บาทนะครับสำหรับที่ได้ถวายพระอาจารย์เช้านี้นะครับ ก็ตรงกับความฝันของคุณตาน้อยนะครับ ที่ฝันได้ 90 อาจจะเป็นตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับตัวเลขมงคลนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับ แม่หมายได้จุดธูปขอโชคจากปู่ดำนะครับ ได้ขอโชคจากการจุดธูปเสี่ยงทายหน้าศาลปู่ดำวันนี้ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดอย่าลืมกดติดตามนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเสี่ยงทายจากแม่ไม้นะครับ จากทางวัดปีนะครับ ที่ได้มาจุดธูปเสี่ยงทายขอตัวเลขมงคลวันนี้นะครับ ได้ 597 นะครับ 597 นะครับ หรือ 795 นะครับ 597 หรือ 795 นะครับ ท่านผู้ชมโอ้ตัวเลขนี้สวยงามมากครับ ตัวเลขเหมือนกับหวยรัฐบาลงวดที่แล้วเลยครับ ท่านผู้ชมเลข 7 ก็เหมือนกับเลข 1 นะครับ เลข 7 ก็เปรียบเสมือนเลข 1 นะครับ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับธูปดอกนี้นะครับ ถ้าจุดก่อนหวยรัฐบาลนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับ แอดก็ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกสายนะครับ ที่ร่วมกันมานะครับ ในการทำบุญเพื่อร่วมสร้างวิหารปู่ดำนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายจากต่างประเทศนะครับ ที่ติดต่อมาทางพ่อสมศักดิ์นะครับ จากเยอรมันสายต่างประเทศหรือในประเทศทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ ที่ได้ติดต่อร่วมบุญมานะครับ แล้วก็มาทางช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สายบุญจาก FC ช่องทรัพย์เทวดาก็จะรวบรวม ก็จะได้รวบรวมนะครับ ซองแล้วก็ที่ได้ร่วมทำบุญกับ FC สายบุญ FC ช่องทรัพย์เทวดาก็จะมาพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา รอดูว่าจะได้กี่บาทนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะไปตามต่อวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะ จบคลิป ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ครับ นะครับ วันนี้ก็มี ผู้ที่มาถวายอาหารผลไม้แล้วก็ นะครับ ขอโชคปู่ดำวันนี้นะครับ สำหรับรายชื่อที่ร่วมมานะครับ ถ้าตกหล่นอันใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าหากไม่ได้อ่านชื่อหรือว่า เพราะว่าโดยรวมๆแล้ว ทางสายนะครับ ทางสายก็จะมีชื่อของแต่ละสายนะครับ แต่แอดก็ยังไม่ได้ จดชื่อนะครับ เพราะว่าแต่ละซองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คงจะ อ่านไม่หมดนะครับ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญมานะครับ ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ถ้าท่านทำบุญมาแล้วก็เป็น บุญกุศลของท่านนะครับ ถ้าแอดไม่ได้มีชื่อประกาศหรือว่า แจ้งชื่อไปก็ ขออภัยขอโทษนะครับ ถ้าหาก นะครับผม ก็ให้คิดซะว่าท่านได้ทำบุญ ร่วมบุญมาแล้วนะครับผม แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขคลิปกันต่อนะครับ
โอดยาวเด้อเดี๋ยวสิเปลี่ยนขั้นเลยสิมาใส่ให้ใหม่เด้อ มันแห้งมันเหี่ยวสิเปลี่ยนออก